ที่ไร่เปี่ยมสมบูรณ์แขวงลำต้อยติ่ง เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนประชาสัมพันธ์ กลุ่มองค์การเกษตรกรในนามเกษตรกรปลูกพืชหมุนเวียน แขวงกระทุ่มราย จำหน่ายผลผลิตแตงโมแบบออนไลน์ โดยมีนางประเทืองเปี่ยมสมบูรณ์เจ้าของไร่แตงโมเปี่ยมสุขร่วมในกิจกรรม โดยนายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าการจัดกิจกรรมจำหน่ายผลผลิตแตงโมแบบออนไลน์ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการแนวทางป้องกันการระบาดของโควิด -19 ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบต่อเกษตรกร องค์กรเกษตรกรทำให้ไม่สามารถขายผลผลิตแตงโมได้ ในขณะที่พฤติกรรมการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคทางระบบออนไลน์ ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น จึงได้มีการส่งเสริมสนับสนุนประชาสัมพันธ์ กลุ่มองค์กรเกษตรกร ซึ่งเป็นกลุ่มที่ปลูกแตงโมสายพันธุ์ต่างๆ โดยสมาชิกกลุ่มเกษตรกรปลูกพืชหมุนเวียนแขวงกระทุ่มราย ได้ทำการวางแผนการผลิตแตงโม และผลิตสินค้าอื่นๆ ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของตลาด และสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน เป็นอีกทางหนึ่งที่กลุ่มเกษตรกรจะเพิ่มช่องทางการตลาดให้มากขึ้นในอนาคต
ขอฝากไร่เปี่ยมสมบูรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็เชิญชวนให้มาอุดหนุนนะคะ แตงโมเมืองหลวง แตงโมดีมีคุณภาพมีไม่นานนะคะ จะอยู่อีกประมาณ 14 กุมภาก็คงหมดแล้วค่ะ แล้วเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นก่อนสงกรานต์ค่ะ 10 เมษาแต่จะเปลี่ยนที่ไปนะคะ ก็โทรมาถามตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ